สวัสดีครับ ผมเอกฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ จะมาทำหัว เชื้อนะครับทำเราทำไปแล้วนะครับ หัวเชื้อนะครับเดี๋ยวเราจะผสมเหยื่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเหยื่อตรงนี้ไปปั่นนะครับนี่คือหัวตาลนะครับ ที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ หกเดือนนะครับ น่าจะประมาณหกเดือนนะครับ สีก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นะครับมีสีมีกลิ่นนะครับ เป็นลูกตาลทั้งหมดนะครับ ที่เราหมักนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ที่เราจะเอาไปทำนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ มา ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นหัวตาลทั้งหมดที่เราเคี่ยวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปหมักนะครับ แล้วก็ทำส่วนผสมนะครับ ให้เป็น เหยื่อพร้อมตกนะครับ ใน วันพรุ่งนี้เราจะออกหมายที่สุพรรณบุรีนะครับเขื่อนกระเสียวนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ เข้ามาดูนะครับ ก็ช่วย ฝากกดไลค์กดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูผลงานนะครับ หลังจากที่เราผสมเสร็จสรรพแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปั่นเหยื่อกันนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เรา ออกหมายตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ประมาณ ตีห้านะครับขอออกหมายไปที่สุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าได้มีตัวไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าไปถึงหมายแล้วนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยว ครับนี่คือการปั่นเหยื่อนะครับของหัวเชื้อ นะครับ ใช้ลูกตาลนะครับ เวลาปั่นนะครับ นี่ก็จะปั่น ประมาณนี้นะครับโอเค
Two hours later.
ครับนะก็เดี๋ยวจะเดินทางนะครับไปที่สุพรรณนะครับวันนี้ของนะครับเต็มรถแล้ว ของพร้อมแล้วนะครับ นะไปที่สุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะถึงสักกี่โมงตอนนี้ก็เวลาประมาณสักหกโมงครับออกเดินทางนะครับ ไปกันเลยครับ ครับถึงแล้วนะครับ เขื่อนกระเสียวนะครับแพนะครับตอนนี้ลงเบ็ดไปแล้วนะครับ สองสามคัน เดี๋ยวรอ สักพักนะครับ จะได้ตัวไหม ตอนเดียว นะครับ ทำมาแล้ว หน้าตาประมาณนี้ครับ
ตัดต่อนะ ตัดต่อวิดีโอเฮ็ดคอม
หอมน่าดูเลย
เหยื่อลงเหยื่อเหยื่อลงกูแล้วครับ
เหยื่อเด็ดครับอันนี้เหยื่อเด็ดครับ หมักได้หกเดือนแล้ว
ตายเป็นซ้ำเหมือน
นะครับ อันที่เด็ดกว่าคือตัวนี้ครับนี่ครับ
แต่ปรากฏแน่นอน
แมว
ดังไฟทาง
เอ้าไปต่อเลย มันติด ทุ่นนั่นดิ ติดทุ่นแชะแทง ดึงถอยเลยพี่ แต่พอว่าไงมันมาอยู่ ปลามันลากเข้าอีกเมื่อกี้มันนาน
พี่ชื่ออะไรนะ
เอก สุดแล้วนะพี่ อุ้ยหัก
นี่ครับตัวแรกนะครับ มือมือมืออาชีพนะครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ
ต้องเปลี่ยนแนวแล้วเหรอ
นี่ครับไซส์ใหญ่ครับ สองโลครึ่งครับ อีกสิบปี เนี่ยดูหน้าโปรสักหน่อยครับ
ไม่ใช่โก
อ๋อไม่ใช่โปร ได้นี่ครับหนึ่งแต้มครับ ว้าวตัวที่แรกครับสวยๆ ครับผม นี่ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เหยื่อของเราครับ เหยื่อตะเพียนนี่เอง <laughs> สวยๆสวยๆ ถ่ายวิวด้วยถ่ายวิวด้วยเป็นไงนี่นะครับวิวเขื่อนกระเสียวนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ
เจอเซียน
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ
สำเริงนะครับ
สวยหน่อย
เจอเซียนสำเริงนะครับ เซียนสำเริงมาเองครับอันนี้
เจ้าของบ่อสำเริง
เออของ
ทายยำแล้วก็ไปตะบอสำเริง
หลังสำเริง
ดูวิวเขานะฮะดูบรรยากาศ
ต้องห่วงแล้ว
มันมีอยู่ตัวแค่เนี้ย
ถือว่าสวยมากนะครับ มีนกวิ่งบินผ่านด้วยครับ
เอาเอา ไปก้อยไปก้อยนี่ปลา ปลาอะไรครับปลาอะไร
ตะเพียน
ตะเพียน
โอ้สวยสวยอีกแล้วตัวนี้เสียดาย หลุดไปเสียดายแย่เลย
อืม ไอ้สวย
มีแต่ตะเพียนนี่นะ เหยื่อตะเพียนนะ
สงสัยจะได้ก้อยตะเพียน
<laughs> แต้มที่สองครับตะเพียน
ต้มซดน้ำเอาอย่ากินเนื้อมัน
หาปลานิลยังไม่เจอครับ
เก็บตะเพียนไปก่อน
เหยื่อตะเพียนหรือเปล่า มีแต่ตะเพียนที่นี่นะไม่ได้เลย
แล้วยี่สกถ้ามียี่สกนี่แค่แท้เลยพี่
มืดแล้วครับตอนนี้ ได้แล้วครับแปดตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าส่งงานครับ ครับ ก็ปลาวันนี้นะครับผลงานที่ของเขื่อนกระเสียวนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูตัวปลานะครับก็พอได้อยู่นะครับไม่ไม่ได้ไม่ถือว่าว่ามากนะครับก็กินอยู่แต่ว่าไม่จัดเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู ปลานะครับขอบคุณครับ ครับนี่เป็นปลานะครับที่ให้ดูกันนะครับก็ เอาขึ้นบนฝั่งแล้วนะครับก็แพใกล้น้ำนะครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ทั้งคืนนะครับก็กินแต่ว่าไม่จัดนะครับก็พอพอได้ตัวอยู่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ